มาครับกู้คน แลงนี้มาเยียะหมูทอดเจียงฮายกิ๋นกั๋นครับ บอกได้เลยว่ากิ๋นกู้กับน้ำพริกหอมสูตรนี้เหมาะขนาด วันนี้ผมจะใจ๊หมูสามจั๊นกับซี่โครงหมู สูตรผมจะใส่เม็ดผักชีลงไป ต๋ามด้วยกระเทียม ต๋ำหื้อละเอียด จากนั้นก็ตักออกมาใส่กะละมัง ต๋ามด้วยหมูตี้เฮาหั่นไว้ครับ สูตรนี้ผมจะปรุงรสด้วยเกลือ ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม สูตรนี้ผมจะเปลี่ยนจากซีอิ๊วขาวมาเป๋นโอมากาเสะโชยุญี่ปุ่นครับ ตั๋วนี้เป๋นของยามาโมริครับ ตั๋วซอสจะเข้มข้นและหอมนุ่ม เวลาเอามาหมักกับหมูหอมเหมาะขนาดเลยครับกู้คน ตั๋วซอสเทอริยากิเวลาเอาไปหมักกับเนื้อสัตว์ก็ลำเหมือนกั๋น หรือจะเป๋นน้ำซุปญี่ปุ่นเวลาเยียะชาบูบ่ต้องปรุงอะหยังเพิ่มแล้วครับ บอกได้เลยว่าบ่มีผงชูรสและวัตถุกันเสีย ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็หนอนหื้อเข้ากั๋น ระหว่างรอก็มาต๋ำน้ำพริกรอครับ ก่อนอื่นก็เอาพริก กระเทียม หอมแดง ไปย่างไฟหื้อติดไหม้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปในครกหน่อย ต๋ามด้วยพริก กระเทียม หอมแดง แกะอันตี้ดำออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ต๋ำทุกอย่างหื้อเข้ากั๋น ก็เติมน้ำฮ้อนลงไปหน่อยครับ ต๋ามด้วยน้ำป๋า ผมจะเพิ่มความหอมด้วยซอสญี่ปุ่นลงไปหน่อย แค่นี้ก็ได้น้ำพริกหอมสูตรเด็ดแล้วครับ กิ๋นกู้กับหมูทอดเจียงฮายเหมาะขนาด พอหมูหมักได้ตี้แล้วก็เอามาทอดในน้ำมันฮ้อนๆ ได้เลย พอใก้สุกแล้วจะบอกว่าหอมเหมาะขนาดเลยครับกู้คน เสร็จเรียบร้อยแล้วบ่รอจ๊าก็มาจัดๆ กั๋นเลยครับ บอกได้เลยว่าใผได้กิ๋นสูตรนี้ติดใจ๋แน่นอน ใผตี้จะเยียะลองเปลี่ยนซีอิ๊วขาวมาเป๋นโอมากาเสะโชยุญี่ปุ่น ตั๋วหมูจะหอมเข้มข้นขนาดครับ แถมบ่ปอหาซื้อง่ายต๋ามห้างใก้บ้านได้เลยครับ ถ้าใผชอบหมูทอดสูตรนี้ ก็เซฟสูตรไว้เยียะกั๋นได้เลยครับ